ค่ะก็เป็นก็เป็นคลิปจริงนะคะที่คุยกันเมื่อเอ่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ววันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เอ่อดิฉันเนี่ยได้ทราบข้อมูลมา ก็คือจากคนที่แปลนั่นแหละคนที่เป็นล่ามนั่นแหละค่ะ ว่าทางทางกัมพูชาทางท่านฮุนเซนเองเนี่ย โกรธแม่ทัพภาคสองที่เอ่อได้พูดที่คลิปออกมาก่อนหน้านั้นนะคะโกรธอะไรเงี้ย ดิฉันก็อ่ะโอเคเข้าใจ ก็พอคุยกันดิฉันก็บอกว่าเนี่ยในเมื่อเอ่อ เอ่อท่านแม่ทัพภาคสองพูดอย่างเงี้ย ในเมื่อเราอ่ะทั้งไทยกับกัมพูชาก็เป็นฝั่งตรงข้ามกันปะทะกันอยู่แล้วเนี่ยในตอนนั้นเนี่ย มันก็ต้องพูดแบบนี้แหละก็อย่าไปถือสาเลยอย่าไปคิดเลยคือพยายามจะ ทำความเข้าใจก่อนว่าเออเขาโกรธเรื่องนี้นะเขาโกรธแล้วก็เป็นเทคนิคในการพูดหลังไมค์หลังบ้านเนาะที่เป็นการพูดแบบ private conversation นะ เป็นคุยโทรศัพท์กันเป็นมันมัน มันก็ไม่ได้ควรจะเอามาเปิดเผยนะเพราะว่ามันเป็นการเทคนิคในการคุยกันการเจรจาต่อรองนะคะ ก็ดิฉันก็รู้สึกว่า ดิฉันทำตามเขาเรียกว่าอะไร มีจุดมุ่งหมายมีประเด็นที่จะ รักษาไว้ซึ่งความสงบสุขของบ้านเมืองนะคะแล้วก็รักษาอธิปไตยของเราไว้แล้วก็ประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็คุยด้วยความซอฟต์นะคะความนุ่มนวล ก็จริงๆแล้ว เวลาที่ คุยกันส่วนตัวเนี่ย แน่นอนว่าก็เรียก uncle เรียกหลานก็เหมือนเหมือนคนในคอรมอนี่แหละค่ะทำงานมาตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อนะคะเรียกอาเรียกลุงเป็นปกติ นะคะแล้วก็ได้มีการคุยกันว่าจะยังไง ระหว่างคุยไปสักพักเนี่ยดิฉันก็ไม่แน่ใจเรื่องของไทม์ไลน์ว่า ของกองทัพเป็นยังไงดิฉันก็บอกว่า เขาก็บอกให้เปิดด่านอ๋อได้เลยเปิดพร้อมกันไหมจะได้เหมือนกับแสดงความสันติภาพว่าเราจับมือปุ๊บ แล้วเปิดพร้อมกันนะคะแล้วเขาก็ไม่ยอมฉันบอกว่าโอ้เนี่ยไม่ยอมได้ยังไงเนี่ยไทยก็คือ แบบยอมแล้วนะไม่ได้แบบต่อสู้ไม่ได้ฮึดฮัดอะไรขึ้นมาซะหน่อยก็คือพูดให้เขารู้สึกว่าโอ้ยเราก็ไม่เห็นทำอะไรเลยทำไมเขาถึงต้องแบบว่า ไม่ได้ต้องไทยเปิดก่อนเดี๋ยวรอห้าชั่วโมงแล้วเขาจะถึงจะเปิดตามเขาเป็นลูกผู้ชายนะอะไรเขาบอกเขาจริงๆแปลก็ไม่หมดเนาะเขาเป็นลูกผู้ชาย อะไรนะเขาคำไหนคำนั้นอยู่แล้วอะไรคะดิฉันก็บอกว่าฉันก็ไม่แน่ใจฉันก็บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตปรึกษากับทีมทางกลาโหมก่อนเพื่อที่จะให้คำตอบพรุ่งนี้ คือวันที่มีประชุมวันที่บ้านพิษณุโลกใช่ไหมที่ที่นักข่าวไปเจอกัน พอประชุมเนี่ย ยังไม่ทันเลิกเลย ก็มีก็มี Facebook ออกมานะคะท่านฮุนเซน Facebook ออกมาว่า ถ้าประเทศไทยไม่เปิดด่านภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง จะ ปิดด่านหมดเลยใช่ไหมคะ อันนี้แหละที่ฉันรู้สึกว่าอ้าวทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะคะ ดิฉันพยายามจะพูดด้วยความใจเย็นนะคะเพื่อที่จะอยากทราบจริงๆว่าเขาต้องการอะไรว่าอะไรบ้างที่ เราอยากจะทำเพิ่มเติมให้ไหมหรือยังไงหรือจะคุยกันยังไงดีให้เกิดการต่อรองและเกิดสันติภาพไม่ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อกันอันนี้คือความตั้งใจนะคะ ก็เสร็จแล้ว ท่านก็ย้ำในเรื่องของการเปิดด่านอย่างเดียว นะคะดิฉันก็ไม่กล้ารับปากเพราะว่าไม่แน่ใจว่ากองทัพพร้อมหรือไม่ นะคะ ก็เลยไม่รับปากแล้วบอกว่าเดี๋ยวประชุมพรุ่งนี้เสร็จจะบอกนะคะแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะว่าความต้องการของท่านจริงๆแล้วนะคะก็เป็นการ ต้องการ ความคะแนนนิยมในประเทศนะคะของท่านเองนะคะ โดยไม่สนใจว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรนะคะก็การที่ท่านต้องการจะ มี popularity ในประเทศของท่านนะคะเพราะท่านก็เคยบอกดิฉันนะคะว่าท่านท่านท่านนายกก็เคยบอกอยู่แล้วว่า popularity เริ่มตกนะคะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อยากจะเรียก พลังตรงนี้นะคะซึ่งดิฉันก็หวังว่า ท่านจะได้คะแนนความนิยมเพิ่มนะคะแล้วก็อยู่ในสายตาของ โลกที่จับตามองอยู่ว่าเมื่อผู้นำสองท่านคุยกันนะคะใน ส่วนตัวนะคะแต่มีการอัดคลิปแล้วปล่อยออกมาแบบนี้ แน่นอนละว่าดิฉันไม่ได้ปล่อยนะคะ ก็ ก็ก็ตามนั้นค่ะก็เข้าใจจะได้เข้าใจจุดประสงค์ว่าจริงๆเราเนี่ยเจรจาเพื่อให้เกิดสันติภาพนะคะก็ไม่ทราบว่า จะเป็นหนึ่งในการทำให้ popularity ท่านขึ้นนะคะก็ไม่เป็นไร
แต่
ก็ตามนั้นค่ะ
แต่ประเด็นการสนทนาที่สังคมไทยจับจ้องคือในเรื่องของการที่บอกว่าแม่ทัพภาคสองไม่ใช่พวกเราตรงนี้เนี่ยท่านนายกมันเป็นเทคนิคในการสนทนาหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรานะคะ เรากับกัมพูชาประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยเราเป็นฝั่งตรงข้ามมาอยู่แล้วการที่จะมาคุยอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องคุยพูดถึงกันไม่ดีอยู่แล้วแต่ที่ทราบเนี่ยที่ทำความเข้าใจกันว่าท่านแม่ทัพภาคสองพูดไปอย่างนั้นแหละเพื่อทำความเข้าใจเขาเพราะว่าเมสเสจที่ก่อนที่จะคุยเนี่ย เขาพูดกับเราว่าคนที่แปลเขาพูดกับเราว่า ท่านฮุนเซนโกรธ ที่คลิปแม่ทัพภาคสองออกมาแล้วก็ว่าออกไปนะคะว่าเรื่องว่าไม่ยอมถึงลบก็ลบอะไรนั่นนะคะอันนั้นนะที่จริงๆแล้วฟังทั้งอันก็ไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ว่าเป็นประโยคแค่นั้นที่ที่ตัดออกไป
ตอนนี้มีรายงานว่าจะมีการปล่อยคลิปเสียงเต็มๆมาเลยอีกตรงนี้เนี่ยท่านนายกคิดว่าจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมคะโดยเฉพาะ ภายในประเทศเราเองเหมือนกำลังถูกยุยงให้รบกันเองอะค่ะ
ใช่ค่ะก็ก็นี่แหละค่ะที่ไม่อยากให้คนไทยไปไปหลงกลตรงนี้นะคะเพราะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้ยจริงๆเราเนี่ยแบบทะเลาะกันกันไม่เลยค่ะประโยคแรกที่ดิฉันพูดเนี่ยดิฉันต้องการจะแสดงความเข้าใจเขาก่อนเพื่อที่จะให้เขาบอกความต้องการของเขาว่าอะไรเหรอที่จะทำให้ประเทศชาติสงบสุข อะไรเหรอที่จะทำให้ตรงการปะทะตรงเรื่องอาวุธมันจบลงสักที ดิฉันก็อยากรู้ดิฉันก็ใช้ความสามารถในการที่คุยแล้วก็บอกว่ายังไงโอ้โหเนี่ยเอาเถอะยังไงให้ดิฉันกับ เพราะดิฉันไม่ยอมที่จะเปิดด่านอย่างเดียวไงก็บอกว่าถ้าจะเปิดเนี่ยเปิดพร้อมกับคุณมาเน็ตก็ได้ ดีไหมจะได้แบบเป็นความสัมพันธ์ร่วมกันว่าโอเคเราเลิกทะเลาะกันแล้วนะเปิดด่านร่วมกันอันนี้คือความตั้งใจนะคะแต่ท่านไม่ยอม นะท่านไม่ยอมท่านบอกว่า ท่านเขาพูดอะไรนะอะไรโกหกนะบางทีฟังมันก็ไม่ค่อยทันมันมีล่ามแปลไปด้วยแล้วก็เสียงก็จะก้องๆหน่อยนะคะก็บอกว่าอะไรนะบอกว่า เอ อ ที่บอกว่าไม่ไม่เปิดเพราะว่าทหารโกหกอะไรนั่นน่ะพอท่านให้ข้อมูลนี้มาดิฉันก็ไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลละเพราะว่าไม่ได้เป็นคนดิวตรงตรงนั้นดิฉันก็โอเคงั้นพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุมใหญ่เรียกทุกคนมาครบหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยขอปรึกษาทางกองทัพก่อน ว่ายังไงนะคะก็เนี่ยแหละก็คืออย่างที่เล่าไป
แล้วแบบนี้จะคุยต่อได้ไหมครับ
ท่านนายกคะ
อะไรนะคะ
เป็นแบบนี้เนี่ยพูดแล้วปล่อยคลิปเนี้ยจะคุยกันต่อได้ไหมครับ
ก็
การพูด
อืม ไม่ทราบ
สันติเจรจายังใช้ได้กับกับเขาไหมคะแบบนี้
ท่านนายกคะจนถึงตอนนี้
ก็ดิฉันจริงๆดิฉันก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่อจะไป เป็นคนที่จะไปท้าตีท้าต่ออยู่แล้วนะคะท่านแต่ว่าก็ ก็ก็ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีการคุยส่วนตัวแล้วล่ะค่ะ
ท่านนายกครับวันนี้วันนี้ถือว่าความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรถือว่าจบลงแล้วไหมครับ
เออดิฉันเอ่อไม่ทราบนะคะว่ายังไงแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ขอคุยส่วนตัวแล้วละกันเพราะว่าเรื่องก็จะมีปัญหาในเรื่องของการไว้ใจนะคะ
ท่านนายกคะ
ครับ
ที่
พอแล้วครับขอบคุณครับ
คนคนที่แปลค่ะท่านนายกแปลเหมือนกับว่าท่านนายกพูดว่าอยู่ตรงข้ามคนละฝั่งกับแม่ทัพภาคสองในเนื้อหาที่แปลนะคะมันเข้าใจได้แบบนี้ท่านนายกจะต้องมีการทำความเข้าใจกับแม่ทัพภาคสองหรือว่ากองทัพไหมคะเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดกันระหว่างรัฐบาลกับ
คนละฝั่งกัน
เราเป็นอย่างเดียว
กองทัพ
อันนี้ต้องเข้าใจเลยค่ะว่านาทีนี้เนี่ยถ้าดิฉันเป็นฝ่ายตรงข้ามกับกองทัพจริงๆอ่ะ ทำไมดิฉันต้องบอกว่ารอกองทัพ คิดก่อนว่าคิดยังไงในวันต่อมา ถูกไหมคะทำไมดิฉันต้องรอกองทัพก็ไม่ต้องรอสิแต่เพราะว่ามันไม่ใช่ไงคะเพราะดิฉันบอกแล้วว่าคือประโยคแรกเนี่ยดิฉันเห็นคลิปแล้วเขาทำความเข้าใจว่า คือเขาเล่ากันมาเขาก็เขาก็สุมกันมาเลยนะคะว่าโอ้โกรธมากโกรธมากที่เห็นคลิปนี้โกรธมากเอาตายละจะเพิ่มเรื่องไหมเนี่ยจะเกิดเรื่องไหมเนี่ยจะจะปัญหาจะมากขึ้นไหมเนี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะดิฉันก็เออรีบทำความเข้าใจเขาก่อนว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเนี่ยแต่เวลาที่คนเรามาทะเลาะกันมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้วมันก็ต้องพูดถึงกันแบบนี้แหละอะไรเงี้ยแม่ทัพภาคสองก็เปิดเขาพูดเท่ๆไปเถอะก็พูดไปอะไรเงี้ยคือพยายาม play down ให้มันรู้สึกเอ้ยไม่ไม่ไม่มีอะไรจริงจังนะกับเรื่องนี้ เพื่อที่จะให้ประโยคต่อๆไปมันคือว่าเอ้ยแล้วยังไงต่อยูจะเอาอะไรหรออยากรู้ทำอะไรอะไรหรอที่ทำให้การสงบสุขเออเราก็พยายามจะ convince เขาพยายามจะคุยให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้าอยู่ยอมเรื่องนี้ไอจะยอมเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุยเรื่องการเปิดด่านเนี่ยกลายเป็นว่าเอ่อ พอมันมีเรื่องของอาวุธทุกอย่างเนี่ยเราก็แค่ จำกัดเวลาอย่างที่อย่างที่ทราบกันอยู่แล้ว นั่นแหละมันก็คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ conversation แบบนี้มันไม่ควรจะออกอยู่แล้วนี่ระดับผู้นำของประเทศนะคะนายกแล้วก็อดีตนายกที่เป็นมาตั้งแต่ อายุสามสิบสองใช่ไหมคะคุณเซนเป็นพ่อของนายกเนี่ยคือ conversation แบบนี้การออกมาก็ก็นั่นแหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
มากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ได้ไหมคะ ยังพบได้ไหมคะคุณเซนนะคะ